One, two, three, come on!
สวัสดีครับนี่พาติวโจทย์คณิตศาสตร์ ONET ม .สาม กันนะครับ เรื่องความเท่ากันทุกประการ ถ้าพร้อมแล้วก็เปิดเอกสารไปที่หน้า สามสิบแปด นะครับ ต่อไปเป็นข้อที่สอง โจทย์บอกว่ากำหนดให้จุด A และจุด D อยู่บนส่วนของเส้นตรง พี คิว และรูปสี่เหลี่ยม เอ บี ซี ดี มีด้าน เอ ซี ตัดกับ บี ดี ที่จุด O ดังรูป โจทย์ถามว่าข้อใดไม่ถูกต้อง ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มกันเลยนะครับ จากโจทย์นะครับให้รูปมานะครับ รูปมีทั้งรูปสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็รูปสามเหลี่ยมนะครับ เราจะมาพิสูจน์กันนะครับว่ารูปสามเหลี่ยมนะครับ เอ บี โอ เนี่ยครับก็คือรูปนี้นะครับ เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยมนี้หรือไม่นะครับ ขั้นที่หนึ่งนะครับ ก็มาหามุม A มุมนี้นะครับ ว่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ ซึ่งมุม A มุมนี้หรือว่ามุม B เอ ซี นะครับ จะเป็นมุมประกอบของมุมตรงนะครับ นั่นคือเอามุมหนึ่งร้อยสิบ บวกกับมุม A นี้นะครับให้เป็นมุมหนึ่งก็ได้นะครับ บวกกับห้าสิบนะครับ จะต้องเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ ดังนั้นเราก็จะได้มุมหนึ่งเท่ากับนะครับ ยี่สิบ องศานะครับ เช่นเดียวกันกับมุมฝั่งนี้นะครับ มุม D นะครับ เล็กๆนี้นะครับให้เป็นมุมที่สองก็ได้นะครับ ก็จะเป็นมุมประกอบมุมตรงเหมือนกันนะครับ แบ่งเป็นสามส่วนนะครับ มีห้าสิบ บวกกับหนึ่งร้อยสิบ บวกกับมุมสองเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบ ดังนั้นมุมสองก็เท่ากับ ยี่สิบ นะครับ ดังนั้นนะครับข้อที่หนึ่งเลยนะครับ มุม B เอ โอ นะครับ จะเท่ากับมุม O ดี ซี นะครับ ที่เท่ากับ ยี่สิบ องศานี่แหละนะครับเอาจากนั้นนะครับมาดูอ่านี้ก็คือให้กำหนดให้ก็แล้วกันนะครับกำหนดให้นะครับข้อที่สองนะครับ มาดูด้านนะครับ เอ โอ กับ โอ ดี นะครับ ซึ่งเราจะเห็นว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ มีมุมที่ฐานคือห้าสิบเท่ากันนะครับ ดังนั้นสามเหลี่ยม เอ โอ ดี นะครับ จะเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่ว เมื่อมุมที่ฐานเท่ากัน ด้านก็เท่ากันด้วยนะครับเอาดังนั้นข้อที่สองก็คือ เอ โอ นะครับ เท่ากับ โอ ดี นะครับ อันนี้ก็คือเป็นด้านของสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับ ด้านของสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับ หน้าจั่ว ข้อที่สามนะครับ เมื่อได้มุมนี้แล้วนะครับ ได้ด้านแล้วก็มาดูมุมนี้นะครับมุมนี้นะครับ มุม เอ โอ บี กับมุม ดี โอ ซี นะครับ จะเท่ากันนะครับ เพราะว่าเป็นมุมตรงข้ามนะครับ เหตุผลก็คือมุมตรงข้ามนะครับ ดังนั้นนะครับสามเหลี่ยมนะครับ B A O นะครับจะเท่ากันทุกประการนะครับกับสามเหลี่ยม D O C นะครับ อ่าทีนี้ไปดู ตัวเลือกกันนะครับสามเหลี่ยม A O B นะครับเท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม D O C อ่าดังนั้นข้อหนึ่งก็ถูกนะครับ ข้อที่สองนะครับ สามเหลี่ยม A O D นะครับคือสามเหลี่ยมข้างล่างนี้นะครับให้เป็นสามเหลี่ยม รูปที่หนึ่งนี้นะครับ A O D นะครับจะคล้ายครับนี่คือคล้ายกับสามเหลี่ยม C O B นะครับคือข้างบนนี้นะครับ เอาเมื่อ ข้อที่หนึ่งนะครับถูกไปแล้วนะครับก็คือมันเท่ากันทุกประการแล้วดังนั้นด้านที่เหลือและมุมที่เหลือก็เท่ากันด้วยนะครับดังนั้นด้าน B O นี้นะครับจะเท่ากับด้าน O C นะครับ แล้วก็มุมข้างล่างนะครับก็จะเท่ากันเป็นมุมตรงข้ามกันนะครับดังนั้นนะครับสามเหลี่ยมสองลูกก็จะคล้ายกันด้วยนะครับ เอาข้อที่สามนะครับ เอ ดี เท่ากับ บี ดี เอ ดี คือด้านนี้นะครับกับ บี ดี คือด้านนี้นะครับ อันนี้ไม่มีเหตุผลมารองรับเลยนะครับข้อนี้จะไม่ถูกครับข้อสาม ข้อที่สี่ครับ เอ ดี ขนานกับ บี ซี อ่า เอ ดี ก็คือ เส้นนี้นะครับกับ บี ซี คือเส้นนี้นะครับก็เนื่องจากว่าเท่ากันแล้วนะครับดังนั้นมุมนี้ก็จะเท่ากับมุมนี้ด้วยนะครับเป็นมุมแย้งนะครับดังนั้นเส้นตรง เอ ดี กับ บี ซี ก็จะขนานกันนะครับดังนั้นข้อไม่ถูกข้อที่สามนี้นะครับ เห็นว่าข้อนี้ก็ไม่ยากนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป ครับ
One, two, three, come on!
Come on, come on.